The Hondyguard เจ้าฮอน สุนัขผู้พิทักษ์ ในเมืองที่แสนสงบสุขแห่งหนึ่ง ว่ากันว่าที่นี่ มีสุนัขผู้พิทักษ์ อาศัยอยู่มาหลายชั่วอายุ เหล่าสุนัขผู้พิทักษ์นี้อาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์ มีหน้าที่ปกป้องและดูแลครอบครัวหนึ่งให้ปลอดภัย และสายเลือดผู้พิทักษ์นี้ก็ได้ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น สุนัขผู้พิทักษ์ดูแลความปลอดภัยทั้งระดับเล็กระดับใหญ่ รู้และชำนาญด้านความปลอดภัยทุกรูปแบบ และนี่คือเจ้าฮอน สุนัขชิบะที่แสนปราดเปรียว มุ่งมั่น กล้าหาญเด็ดเดี่ยว ผู้ได้รับหน้าที่สุนัขผู้พิทักษ์ในปัจจุบัน
เด็กๆ จะสายแล้วนะลูก รีบไปกันได้แล้ว เดี๋ยววันนี้คุณพ่อต้องไปส่งน้องแป้งไปเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้น คุณแม่กับเจ้าฮอนจะพาน้องป้องไปโรงเรียนเองนะลูก
ครับ ไปกันเถอะค่ะคุณพ่อ
หนูลืมอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่ลืมค่ะ หนูเอาของไปครบแล้วค่ะ
นี่ไง หนูลืมคาดเข็มขัดนิรภัย
อุ๊ย ขอโทษค่ะคุณพ่อ หนูลืมจริงๆด้วยค่ะ
ไม่ได้นะลูก ถึงแม้เราจะเป็นผู้โดยสาร แต่เพื่อความปลอดภัยของเรา ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งที่ขึ้นรถนะ แม่กับน้องป้องก็เหมือนกันนะ นั่งรถทุกครั้ง ไม่ว่าจะเบาะหน้าหรือเบาะหลัง อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งด้วยนะ
ได้ค่ะ
ต่อไปนี้หนูจะไม่ลืมแล้วค่ะ เอาล่ะคาดเข็มขัดนิรภัยเรียบร้อย ไปกันเถอะค่ะคุณพ่อ
เดินทางปลอดภัยนะคะคุณ
สวัสดีครับคุณพ่อ
เดินทางปลอดภัยเช่นกันจ้า เจ้าฮอน ฝากดูแลทุกคนด้วยนะ
เอาล่ะ ทีนี้เราก็ไปโรงเรียนกันดีกว่านะลูก ไป เจ้าฮอน
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของเด็กๆ ต้องมีผู้ใหญ่ไปด้วยเสมอ และที่สำคัญ เวลาเดินถ้ามีทางเท้า จะเดินฝั่งไหนก็ได้ แต่ต้องเดินชิดด้านในของทางเท้า ให้ห่างจากริมขอบถนนเพื่อลดโอกาสในการถูกเฉี่ยวชนและตกลงไปที่ถนน แต่ถ้าไม่มีทางเท้า เราต้องเดินชิดขวาของถนน เพื่อเราจะได้มองเห็นรถที่สวนมา และอย่าเดินคู่กันให้เดินเรียงเดี่ยวตามกันไป หากมีเด็กเล็ก ให้เด็กเล็กเดินด้านใน และให้ผู้ใหญ่เดินด้านนอก จะได้ไม่เกิดอันตราย แค่นี้ง่ายๆ เจ้าฮอนจำได้ <laughs> นั่น เราต้องข้ามถนนตรงนั้น แต่เอ๊ะ รถเยอะขนาดนี้จะข้ามยังไงดีนะ
น้องป้องจำที่แม่เคยสอนได้ไหมจ๊ะว่าถ้าจะข้ามถนนเราต้องข้ามตรงไหน
ข้ามบนสะพานลอย หรือทางม้าลายครับคุณแม่
เก่งมากลูกถ้าอย่างนั้นเรามารอข้ามทางม้าลายกันเถอะ
เอ๊ะ ตรงนี้มีสัญญาณไฟจราจรด้วยนี่ สีไหนถึงจะข้ามได้นะ ลืมซะแล้วสิเรา
และก่อนที่จะข้ามถนน หนูอย่าลืมมองสัญญาณไฟจราจรด้วยนะจ๊ะ แล้วน้องป้องรู้ไหมว่าไฟจราจรมีกี่สีและแต่ละสีแปลว่าอะไรบ้างจ๊ะ
อันนี้ผมรู้ครับ ไฟจราจรมี3สีด้วยกัน ก็คือ สีเขียว แปลว่าให้รถผ่านได้ ห้ามข้ามถนนเด็ดขาด สีเหลือง แปลว่าให้รถชะลอตัว เตรียมหยุด เราต้องรอเพื่อข้ามถนน สีแดง แปลว่าให้รถหยุด เราก็เตรียมตัวข้ามถนนได้เลย
ถูกต้องแล้วจ้า และที่สำคัญที่สุดก่อนที่เราจะข้ามถนนทุกครั้งเราจะต้อง หยุดยืนบนทางเท้าจากนั้น มองทางขวาแล้วก็มองทางซ้ายและมองขวาอีกครั้งว่ามีรถหรือเปล่า ระหว่างนั้นก็ฟัง ฟังเสียงว่ามีรถมาไหม แล้วก็คิดตัดสินใจอย่างรอบคอบ ถ้าปลอดภัยแล้วก็ข้ามได้เลยจ้า ระหว่างข้ามถนนอย่าลืมยกมือขวาให้สัญญาณรถด้วยนะลูก
โอ้โห คุณแม่ สุดยอดไปเลย ทำตามกฎจราจรทุกขั้นตอน เราต้องจำและนำไปใช้บ้างแล้ว
น้องป้องตรงนี้ระวังนะลูกเพราะหน้าปากซอยแบบนี้มันเป็นมุมอับสายตาเราไม่เห็นรถที่จะออกมา เพราะฉะนั้นเวลาจะข้ามถนนเราต้องหยุดมองฟังคิดก่อนนะจ๊ะ
ครับคุณแม่
อ๋อ ถึงเราจะเดินริมถนนก็ต้องระวังมุมอับสายตาเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะนั่น ต้องข้ามถนนอีกแล้ว แต่ตรงนี้ไม่มีไฟจราจร มีแต่คุณตำรวจจราจรคอยโบกรถอยู่ แล้วจะข้ามยังไงดีนะ
น้องป้องจำไว้นะลูกถ้ามีคุณตำรวจจราจรช่วยโบกรถให้ข้ามถนน หนูจะต้องสังเกตสัญญาณมือของคุณตำรวจจราจรก่อนที่จะข้ามถนนนะจ๊ะ
ถ้าสัญญาณมือเป็นแบบนี้ แปลว่าข้ามได้แล้วใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่จ้า ไปเราข้ามถนนกันเถอะ แต่อย่าลืมหยุดมองฟังคิดก่อนข้ามด้วยนะ
ฮะกระเป๋าตก
อะถ้ามีของตกบนถนนแบบนี้เราจะหยุดบนถนนทันทีไม่ได้นะ
เจ้าฮอนทำอะไรนะแล้วกระเป๋าฉันล่ะ
เจ้าฮอนก็ช่วยเตือนลูกไงจ๊ะ น้องป้องจำได้ไหม คุณแม่เคยบอกว่า ถ้าข้ามถนนแล้วมีของตก เราต้องเดินไปก่อน ไม่หยุดบนถนนทันที เพราะรถอาจจะชนได้ใช่ไหมคะ
อ๋อจำได้แล้วครับเราต้องข้ามไปก่อนถ้าปลอดภัยแล้วค่อยเดินกลับมาเก็บใช่ไหมครับ
ใช่แล้วลูก
อ่านี่จ้า มาแล้วจ้า
นั่นไง คุณตำรวจจราจรช่วยเก็บกระเป๋ามาให้แล้ว
ขอบคุณครับคุณตำรวจ
ไม่เป็นไรจ้า
และก็ขอบใจมากเลยนะเจ้าฮอน
ถ้าเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปโรงเรียนกันต่อนะ
เอาละถึงโรงเรียนแล้ว
เย่เย่พวกเรามาถึงโรงเรียนแล้ว ขอบคุณคุณแม่กับเจ้าฮอนที่มาส่งนะครับ
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นแม่กับเจ้าฮอนจะมารับนะลูก
ครับ ผมไปเรียนก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างลูก วันนี้ไปส่งน้องป้องที่โรงเรียนกับคุณแม่
น้องป้องถึงโรงเรียนอย่างปลอดภัยสบายใจหายห่วงได้เลยครับ แถมผมได้เรียนรู้อะไรอีกหลายอย่างเลยครับ ตั้งแต่เรื่องการคาดเข็มขัดนิรภัยไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือคนโดยสารก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย หรือเรื่องการเดินริมถนน เราต้องเดินชิดขวาของถนนฝั่งที่ตรงข้ามกับรถทุกครั้งเพื่อเราจะได้มองเห็นรถที่สวนมา
แล้วลูกช่วยคุณแม่กับน้องป้องข้ามถนนหรือเปล่าอ่ะ
ผมช่วยพาทุกคนข้ามถนนนะครับ แต่คุณแม่ช่วยสอนวิธีการที่ถูกต้องให้ ไม่ว่าจะเป็นการข้ามถนนต้องข้ามบนสะพานลอยหรือทางม้าลาย พร้อมสังเกตไฟจราจรและสังเกตสัญญาณมือของตำรวจจราจรก่อนข้ามทุกครั้ง รวมทั้งต้องเดินระวังรถบริเวณจุดอับสายตาเช่นหน้าปากซอยด้วยครับ และที่สำคัญเราต้องหยุด มอง ฟัง คิดก่อนข้ามเสมอ ดังนี้ หยุด ยืนบนทางเท้า มอง มองขวา มองซ้าย และมองขวาอีกครั้ง ฟัง ฟังเสียงว่ามีรถมาไหม คิด ให้รอบคอบ เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วก็ข้ามได้เลย แต่ผมก็ช่วยน้องป้องตอนข้ามถนนไม่ให้หยุดระหว่างทางด้วยนะครับ
ดีแล้วลูก สุนัขผู้พิทักษ์อย่างเราต้องช่วยดูแลความปลอดภัยให้กับทุกๆคน และเราก็จะได้เรียนรู้เรื่องความปลอดภัยจากประสบการณ์นี่แหละ ทำไปเรื่อยๆ ลูกต้องเก่งขึ้นแน่ๆ เด็กๆทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรทุกครั้งให้เป็นนิสัยเหมือนกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนของตัวเองและคนรอบข้างครับ